หากินกันในอ่าวเนี่ย
ครับแล้วลักษณะไอตัวหญ้าทะเลเนี่ยมันลักษณะเป็นยังไง
ยากแบบนี้ไหม
ครับ
มันเป็นใบยาวๆคล้ายๆใบอะไรหุ้มหมดเลย
อ๋อมันก็จะอยู่อยู่ตรง
ใช่มันจะเป็นโคนมัน
พื้นเลย
คล้ายๆสาหร่ายวากาเมะว่ะใบยาวๆ
อ่าอ่า
ใบยาวๆแล้ว
เขียวๆ
อ่า
ขึ้นมาขึ้นมา
สัก ใส
อ่าเราน้ำแห้งจะเห็นเลย
มันก็จะเป็นแหล่งอาศัยของกุ้งหอยปูปลาอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่
อ๋อ
เพราะว่ากุ้งอย่างกุ้ง เรียกกุ้งขาวมันจะมาอยู่ในโคนหวานไง
อ๋
ๆอ๋อ
พอเวลางมน้ำแห้งเขางมมันในโคนหวานเอง
อ อ๋
เดี๋ยวงมงมกันนะ
เยอะไหมคะลุงเยอะไหมคะ
อครับ
นะ
เยอะไหมคะ
เยอะ งมคนวันนี่ที่น้ำแห้ง
อืม
งั้นก็ถือว่าเป็นระบบนิเวศที่ทางสัตว์เลี้ยง
ช่วงประมาณ เวลาน้ำแห้งประมาณแห้งเช้ามืดเนี่ยหกโมง
อยู่ได้
ครับ
หกโมงกว่าขึ้นสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยคนสามสี่โลสี่ห้าโลนะกุ้งขาวตั้วนั้นนิ้วก้อยนี่นะ
โอ กินได้ไหมหญ้าเนี่ย อ๋อไม่ได้นะแล้วตอนนี้มันมันไออวนอะไรเนี่ยมันมีผลกระทบไหมเวลาลากไปโดนมันอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีใช่ไหม
อ่าวนหมดนี้ไม่มีอ่ะ
อ๋อ
แล้วเฟนี่มันเกิดเองตามธรรมชาติหรือว่าเพาะคะ
ตอน ธรรมชาติธรรม
อ๋อ
ธรรมชาติมันเลย
อืม
มีปีมันตรงนี้มันเนี่ยถึง แล้วหน้าลมในลงออกหน่อยแล้วหน้าลมในลงลมจะพัดมาตามเนี้ย
ครับ
เราเรียกมันก็ถูกกันลอง
อ๋ออันนี้ลุงอยู่มานานยังเนี่ย
ใน
เนี่ยนะ
ครับตรงเนี้ยพื้นที่ตรงนี้
โอ้ย มาแล้ว
เออ
สามสิบแปดสิบ ห้าหกมาทำทะเลเนี่ย
อยู่ตรงเนี้ยเหรอคะ
อ๋อ
มันมีเรือประมงอะไรมาลุกล้ำหน้าน้ำบ้างไหมคะลุง
ทางเนี้ยไม่มีอ่ะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มี
ในอ่าวเนี่ยเขาไม่ให้ทำ
คือเป็นเป็นเป็นเราจะต้องเป็นอย่างนี้เลยถ้าลุกล้ำเข้ามาเนี่ยเขาไม่ให้เลยใช่ไหม
จับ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 
แล้วการจับของเขานี่เขาจับแล้วเขาปรับยังไงคะลุงหรือว่า
เราจะรู้เลยใช่ไหมคะว่า
แต่ถามว่าปรับยังไงเนี่ย ก่อนน่ะในอ่าวนี่ไม่มีนะตั้งนอกโน่นน่ะ
ครับ
เพราะว่าพวกหลากพวกรับเงินกัน
นี้เนี่ยเนี่ยอ่าชาวประมงตอนนี้เรามี การอนุรักษ์ยังไง
เขาห้ามไป อบตเขาห้ามไงคือไม้ก่อนอ่ะ
อ๋อเขาได้เรียกไปไหมครับ อ่าอบตเนี่ยได้เรียกไปประชุมเกี่ยวกับเรื่องอ่า
เขาเรียกเขาเรียกเออ เออประชุม
การอนุรักษ์พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยเขาประชุมประชุมเขาสั่ง
อ๋อ
แต่ไม้ก่อนนะมันมี
ครับ
มันมีเบ็ดลาวเบ็ดปลาหมูตัวของมาลาวโล
เบ็ดลาวคือคือ
เบ็ดไวคือปลาอะไรปลามาติดหมดอ่ะพูดง่ายๆเลยไม่ต้องใช้เหยื่อ
อ๋อ
อ๋อ
คือมันจะไปเป็นทอดเลย
ใช่ใช่ติดปลาตายตัว
โอ้
ปลาวิ่ง
ตรงนี้ยังพอพอเห็นได้ใช่ไหม
เห็นเห็นเดี๋ยวหน้าลงลงอ่ะจะเห็นเลยเห็นขึ้นเลยบางครั้งบางวันนะเป็นบางวันบอกไม่ถูกเมื่อสองวันเห็นเห็นเลยเนี่ยปลาขาวเนี่ย
อืม
อ๋อครับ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 
เดี๋ยวมาออกจากนี่ไปปั๊บจะอยู่หน้าของหลาดนะ
ครับ
หน้าของหลาดเคยไปปะเคยไปสัมผัสปะข้างหน้า
อ่าข้างหน้าใช่ครับอ่า
เออบางหลาดก็ลบจากนี่ไปก็อยู่อ่าวบางหลาด
ลุงคิดว่าการทำมาหากินของลุงเนี่ยมันจะมีผลกระทบทางด้านใดบ้างที่ทำให้ลุงแบบ
ไปอยากมีปลาเขาไม่เข้ามาไม่เข้ามาแต่นั่นไหนเดี๋ยวหมาก็ไม่ค่อยทำไงเดี๋ยวหมาคนคนจะออกเดิน
อ๋อ
ออกเดินตีนอะพูดยังไงน้ำไม่เวลาน้ำแห้งอ่ะ
ครับ
มันจะแห้งเกลี่ยงเลยนะท่านเนี่ยแห้งเกลี่ยงแล้วที่มากันนะเคยเห็นมั้ย นะ
แล้วอย่างแล้วอย่างที่ทำกินอย่างที่เวลาลุงไปออกอย่างเงี้ยเราจะแบ่งกันยังไงคะว่าเออตรงนี้ใครเป็นคน
อืม
ดูวางอยู่ตรงนี้ลุกล้ำอะไรกันอย่างนี้ไม่ไม่มีการ
ไม่ไม่
อืม
ผลักดัน
ไม่ถ้าว่าไม่กันถ้าเราวางไปก็ทับเรามั่งเราทับเราการวางอ้วนนี่นะ
อ่า
คุณลุงคุณลุงคุณลุงชื่ออะไรครับอธิบายให้อาจารย์เขาได้ฟัง
เออครับ
ลุงชื่ออะไร
ซีร่อม
คุณลุงซีร่อมนะครับเป็น
ลุงซีร่อน
เป็นคุณลุงที่อยู่นี่มาตั้งแต่เด็กพูดง่ายๆเลยตั้งแต่สิบสี่
เกิดไหมไอเรือ
จะรู้ระบบนิเวศ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
จะรู้ระบบนิเวศดีครับ
ตอนเนี้ยนะ
ค่ะ
คือว่าที่วันนี้มาก็คือว่าเราอยากจะรู้ว่า
หกสิบเจ็ดการเนาะคะลุง
หญ้าทะเลเนี่ยมันเป็นยังไง คือลักษณะคือมันมีประโยชน์ยังไงก่อระบบนิเวศหรือในอ่าวนี้ คุณลุงเขาก็ให้คำแนะนำว่าเป็นที่อ่าอาหารของสัตว์
ของสัตว์หรือว่าระบบนิเวศ
อ่า
ดีเพราะว่า
ในใต้ท้องทะเล
ครับ
เพราะว่าพวกสัตว์ที่มันหลบในโคนอีพวกยาไม่ได้ไงพวกสัตว์เล็กๆอะไรเงี้ยที่ปลาใหญ่มัน
ครับ ครับ
หลายกินมันก็หลบอยู่ใน
อืมมันก็เป็นระบบนิเวศก็คืออ่าวัฏจักรของมัน
อ่าก็จะ
อ่าคุณลุงอย่างสูงครับ อ่า
อ่า
ขอถ่ายรูปลุงถ่ายรูป
นายบ้าน รถมาถ่าย
นะคะระบบนิเวศหญ้าทะเลอะค่ะมันมีลักษณะเป็นยังไง
มัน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 มีมีมากกว่าเก่าอ่ะ
อ๋อแสดงว่า
ไม่ได้ทำลายมันแล้วพวกเนี้ย ก่อนมันขุดเป็นสมุนไพร เอาไปขายกันนะมันจะเป็นอะไร เดี๋ยวนี้ก็มันเยอะ มันเยอะมากแต่เวลานี้ลงไม่ได้นะ มันกับพุนมันจะต่อเอา
อ๋อแล้วช่วงหญ้าทะเลนี่เราจะเห็นในช่วงลักษณะเดือนไหนคะลุง
นี่มันเลยมาแล้ว
อ๋อ
ไปไปเดือน เดือนสามก็เรียกเดือนอะไรอ่ะ เออ ไปไปไปเห็นเอาเดือนสามเดือนสี่ อืม
เห็นเอ่อชาวบ้านแถวนี้บอกว่าช่วงระยะเวลาตอนน้ำลงเราสามารถเดินลงเดินลงไปหากุ้งหาปูได้ใช่ไหมคะ
เลยได้เลยได้เลยได้เลย เดี๋ยวคนเนี่ยเขาลงไปจับกุ้ง
อ๋อแล้วบ้านคุณลุงทำเกี่ยวกับประมง
ทำหลายอย่างขึ้นนะ
อ๋อ
ลุงทำกะปิ นะทำปู หลายอย่าง
อย่างนี่เขามีช่วงลงประชาคมหมู่บ้านแบบประชุมเดือนละกี่ครั้งคะ
เออเขาประชุมกันเลยนะแต่นี่ไม่เคยไปประชุมอ่ะ
อ๋อ
เพราะคนประชุมมันมันทำกินสู่เราไม่ได้อ่ะ เราเก่งกว่า
แน่นอนเลยเจ๋งเลยลุง
อ่า เราไปเราทำได้เยอะกว่า เราทำอย่างดีๆเนี่ย นะที่ทำที่ทำเก่าๆมานะ ลุงเนี่ยได้แค่มากกว่าพัน เดี๋ยวนี้ผมน่ะเหลือวันเป็นหมื่นก็มีอ่ะ
พื้นที่เลี้ยงสัตว์น้ำในอ่าวที่เขาเบนนะครับ สั้นๆก็คือกระชังปลา ราชเข้ามาละ เป็นนักวิชาการประมงที่นี่ ครับจะดูแลที่นี่ทั้งสัตว์น้ำซึ่งเป็นงานส่วนใหญ่ก็เป็นงานทดลองงานวิจัย นะครับอย่าง ในกระชังก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในอนาคตพื้นที่อาจจะไม่มีสัตว์น้ำ เราก็เป็นแหล่งเพาะแม่พันธุ์หรือการสต็อก กระชังของเราก็มีปลากระพงขาว นะครับปลาเก๋าปลากุสลาปลา ปลารังหน้างอนกระชังอันนี้นะครับมันเป็นปลาฉลามมาหัวบาตร ซึ่ง น้อยมากที่เราจะ
น้ำแห้งแล้วมั้งน้ำจะนอนกวางแห้งคืนแล้ว เออน้ำแห้งวันแล้ว
คือแห่งน้อยมันต้องสอน
เปลี่ยนเวลา
ครับ ใหญ่นี่เยอะไหมเนี่ย
ใช่มึงขอเสื้อให้ ใส่ใส่มือ
ยูนมากินหญ้าทะเล ตกปีหนึ่งกี่ตัวคะ
สอนเคยเจอเหรอ
ปลาพยูน
ปลายูนอ่ะ
ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม
ร้อยโล ตัวนี้ร้อยโลแล้ว
โอ้
ปลาพยูน ขึ้นนานขึ้นได้เห็นที
มันน่ะโลมันไม่โล
มันมันมันขึ้นมากินในหญ้าทะเลเนี่ยนะ หรือมันมันว่าย
ไม่เอาแล้ว
แล้วตอนเนี้ยนาเนี้ยไปไหนกันหมด
นู่นอยู่นู่นโรงเรียนน่ะ
พักผ่อนนะ
เอออยู่โรงเรียนนู่นสามสี่ตัวน่ะ
อ๋อไอ้ที่ค้างนั่นนะ อ๋อคนนั้นแม่งออกมา
เรามองว่าเรามัน
ไปขยาวปีไปบ้านลุงนู่น เดี๋ยวขามันก็ฟัก ไม่แหวน
แล้วที่นี่เขามารับซื้อเลยนะที่นี่เขา เวลาเราหาปูหาปลาอะไรเขามารับซื้อที่นี่ อ๋อแม่ค้าเขามารับที่นี่ โอ้สดๆเลยเนาะ
ไม่สดเท่าไหร่อะ ถ้าสดก็อยู่ในน้ำ วิ่งได้เนอะ
แม่ตลกกันทั้งอ่าวเลย